แนวร่วมพรรคสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ชนะเลือกตั้งฝรั่งเศส วันที่ 8 กรกฎาคม 2567 กระทรวงมหาดไทยฝรั่งเศสประกาศผลการเลือกตั้งรอบสองว่า พรรคแนวร่วมฝ่ายซ้ายฝรั่งเศส NFP ที่ประกอบด้วยหลายพรรคเช่นพรรคคอมมิวนิสต์ พรรคสังคมนิยม พรรคอันโบ พรรคกรีนและพรรคเล็กอื่นๆ ได้เสียงรวมกัน 182 ที่นั่งของรัฐสภา ตามมาด้วยพรรคอันซัมเบิลของประธานาธิบดีมาครง และแนวร่วมอีกหลายพรรคได้รับเสียงรวมกัน 168 ที่นั่ง และพรรคเนชั่นแนลแรลลี่สายอนุรักษ์นิยม เป็นเพียงพรรคเดียวได้รับมากที่สุดถึง 148 ที่นั่ง ส่งผลให้นายกรัฐมนตรีกาเบรียลแอตทานจะต้องลาออก โดยทั้ง3ฝ่ายจะไม่มีฝ่ายใดครองเสียงข้างมากเด็ดขาดในรัฐสภา เพราะมีเสียงก้ำกึ่งพอๆกัน เกิดการติดล็อกในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ของฝรั่งเศสไปอีกนานพอสมควร โดยมีมวลชนฝ่ายชนะเลือกตั้งออกมาตามท้องถนน ก่อความวุ่นวายทำลายสิ่งของและปะทะกับตำรวจ ความวุ่นวายนี้ท่ามกลางการเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 2567 ทางออกเฉพาะหน้าคือประธานาธิบดีมาครง จะเสนอชื่อบุคคลภายนอก ขึ้นเป็นคณะรัฐมนตรีเฉพาะกาลที่มาจากการแต่งตั้ง ประกอบด้วยผู้ที่ไม่ได้ผ่านการเลือกตั้ง และไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองใด เพื่อบริหารจัดการงานประจำในแต่ละวัน ให้ประเทศพอจะเดินหน้าต่อไปได้ แต่สร้างสิ่งใหม่ไม่ได้ และจะต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภาในวันที่ 18 กรกฎาคม 2567 โดยการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ฝรั่งเศส จะใช้เวลายืดเยื้อในการต่อรองโควต้าตำแหน่งรัฐมนตรีของแต่ละพรรค แต่พรรค NL ที่ได้รับเลือกตั้งมากที่สุดจากประชาชนจะเป็นฝ่ายค้าน ร่วมกับพรรคอันซัมเบิลของประธานาธิบดีมาครงผู้นำฝรั่งเศส รัฐบาลใหม่จะถูกปกครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์ พรรคสังคมนิยมและพรรคอันโบ เป็นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาล แต่จะเรียกว่าระบอบประชาธิปไตย ซึ่งดูย้อนแย้งมากกับชื่อพรรคและนโยบายซึ่งเป็นซ้ายจัด ผู้ที่คาดว่าจะถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไป จะไม่ใช่คนรุ่นใหม่ แต่จะเป็นคุณปู่วัยดึก 72 ปี คือชองลุกเมลองชง ผู้นำพรรคอันโบที่เป็นสังคมนิยมสุดโต่ง นโยบายในประเทศคือยกเลิกกฎหมายของรัฐบาลเก่า ในการปฏิรูปเงินบำนาญยืดอายุผู้เกษียณ นโยบายต่างประเทศคือรับรองรัฐปาเลสไตน์ทันที และผลักดันให้อิสราเอลหยุดยิงและยุติการปิดล้อมเขตกาซา วิเคราะห์ว่าผลจากการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองคือ อำนาจประธานาธิบดีจะอ่อนแอลงเป็นเป็ดง่อย พรรคของเขาอาจต้องไปเป็นฝ่ายค้าน รัฐสภาจะแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่าย มากกว่าทุกยุคทุกสมัย การลงคะแนนเสียงผ่านกฎหมายแต่ละฉบับจะยากเข็นสุดๆ การบริหารประเทศจะอยู่ในภาวะอัมพาต การปฏิรูปโครงสร้างสำคัญในระดับประเทศจะทำไม่ได้ ประเทศนี้กำลังเข้าสู่ช่วงแห่งความไม่มั่นคง โดยฝรั่งเศสจะถูกปกครองด้วยพรรคคอมมิวนิสต์ พรรคสังคมนิยม ดังนั้นผู้ที่อพยพย้ายประเทศไปอยู่ฝรั่งเศสจะถูกปกครองโดยระบอบการเมืองซ้ายจัด แต่ชาวยุโรปเรียกว่าประชาธิปไตย ส่วนจีนและเวียดนาม ปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์เหมือนกัน แต่ชาวยุโรปเรียกว่าเป็นเผด็จการ ยูเครนรัฐบาลหมดวาระนานแล้ว ไม่มีการจัดเลือกตั้งใหม่ แต่ชาวยุโรปเรียกว่าประชาธิปไตย รัสเซียพรรคคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายค้าน แต่ชาวยุโรปเรียกพรรคยูไนเต็ดรัฐบาลที่เพิ่งชนะเลือกตั้งว่าเป็นเผด็จการ สร้างความสับสนงุนงงกลับตาลปัตรย้อนแย้งกันไปหมดหลายมาตรฐานแน่นอน ดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป